สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ผมจะพามาดูต้นชวนชมนะครับ ที่ ผมปลูกไว้เล่นๆนะครับ พอดีเป็นผู้ชายที่ชอบ ชวนชมนะครับ หรือว่าเป็นต้นประเภทดอกไม้ไม้สวยไม้ประดับเงี้ยครับเป็นผู้ชายที่ชอบมากนะครับ ก็เลยหามาสะสมไว้นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูต้นชวนชมนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็เดือน เข้าสู่ต้นเดือนของกุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็ ชวนชมนะครับ ก็เริ่มมีดอกให้ชมแล้วครับ วันนี้ผมก็จะลองพาทุกท่านนะครับ ไปชมนะครับ จะลองไปดูกันนะครับ นี่เป็นชวนชมดอกซ้อนนะครับ แต่ผมไม่รู้จักชื่อนะครับ หรือว่า ลืมชื่อนะครับ สีแดงๆนะครับ นี่ก็เป็นชวนชมไม้สีเหมือนกันนะครับ สีออกสีแดงๆเข้มๆนะครับ ดอกไม่ค่อยโดดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ พอมีเยอะอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นสีแดงดอกชั้นเดียวนะครับ ต้นนี้มันมีชื่ออยู่ว่า แดงอุดมทรัพย์นะครับ เป็นแดงแบบเข้มๆ นะ เป็นดอกชั้นเดียวนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นดอกซ้อนนะครับ แต่ไม่รู้จักชื่อนะครับ ลืมชื่อนะ ส่วนมันจะอยู่บนตอของฮอลแลนด์นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำไว้เป็น เอามาถักกันนะครับ เอาต้นมาถักกัน นะครับ อันนี้เป็นชวนชมฮอลแลนด์นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้สีเหมือนกันนะครับ ดอกกำลังแทงมานะครับ ยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่นะครับ ครับ ต้นนี้ก็จะเป็นราชินีพันดอกนะครับ เป็นราชินีกิ่งตอน ตอนนี้ ดอกก็ เริ่มร่วงแล้วนะครับ ผมก็เลยทำฝักไว้เก็บเพื่อเป็นนั้น ไว้สืบพันธุ์ต่อนะครับ เป็นราชินีพันดอกนะครับ ตอนนี้ ปล่อยให้กิ่งเดินนะครับ ยังไม่ได้เข้าลวดเลยนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้จะเป็น ชวนชมพันธุ์ไม้พุ่มนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่า บางคล้านะครับบางคล้าดอกดก นะครับ อันนี้ไม่มีดอกนะมีแต่ใบ เพราะว่า ความสมบูรณ์ยังไม่ถึงนะครับดอกก็ยังไม่มา อันนี้ก็จะเป็น เพชรสองแควนะครับ ดอกกำลังมา แต่ดันกิ่งเน่านะครับเสียดายได้ตัดทิ้งเลย นี่จะเป็นราชินีกิ่งตอนนะฮะ นี่ก็จะเป็นไม้ต้นเล็กๆนะครับที่เพาะไว้นะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มีแต่ต้น ต้นนี้น่าจะโดนแดดนะครับโดนแดดเผา สีเลยผิวเลยออกดำๆนะ ไม้ต้นเล็กๆ เพาะไว้นะครับ สวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่ส่วนมากไม่ค่อยสวย ก็พอ เล่นได้นะครับ แต่ไม่ได้เอาไปประกวดอะไรนะครับปลูกไว้เพราะว่า ความชอบนะครับ ถ้ามันมีเยอะจริงๆก็แบ่งเพื่อนๆนะครับเพื่อนที่อยู่ข้างบ้านบ้างเพื่อนที่ชอบบ้างนะครับ นะครับประเภทแคคตัสก็มีนะครับ ว่าเป็นไม้สะสมนะครับสะสมเพราะความชอบนะครับสีสดใสเลยฮะ อันนี้จะเป็นต้นหยกนะฮะ ก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับเหมือนคนอื่นเขานะครับว่าไม่ได้ทำขายนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้จริงๆผมก็ แบ่งให้นะครับ ส่วนมากไม่รู้จักชื่อเลยนะครับ เพราะว่าเขาแบ่งให้มานะครับเพื่อนที่ชอบด้วยกันก็แบ่งให้มานะครับ ตอนนี้ก็ จะเต็มบ้านแล้วนะครับ นี่ปลูกเพราะความชอบนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ กับต้นชวนชมของผมนะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมเลี้ยงชวนชมทุกต้นนะครับ เพราะว่า ผมชอบนะครับ แล้วก็รักชวนชมมากนะครับรักชวนชมแล้วก็ แคคตัสนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยเยอะเหมือนคนอื่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ผมก็ ชอบแบบนี้นะครับ <laughs> ครับ เวลาวันนี้ก็ ใกล้มืดแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ รับชมคลิปวิดีโอเล็กๆของผมนะครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปนะครับ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ